สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ แฟนซีแฟนคลับครับ และหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับ คุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวของความรักและความอบอุ่นของศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับ ที่จะมาร่วมสร้างความประทับใจในรายการแฟนซีแฟนคลับของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คุณสาวๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับเคล็ดลับผิวสวยหน้าใสนะคะ ในช่วง Beauty Tips by Pan Cosmetic Plus ค่ะ
และคุณแม่บ้านนะครับ ห้ามพลาดเช่นเดียวกันครับ กับช่วงเคล็ดลับผ้าสวยกับไฮเตอร์นะครับผม และสำหรับการดูแลผ้าสวยของคุณแม่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ ชื่อของท่านขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้แล้วนะครับ รับบัตรของขวัญพร้อม gift set จากไฮเตอร์ไปเลยนะครับ และสำหรับคุณแม่บ้านท่านอื่นๆนะครับที่มีเคล็ดลับดีๆ รีบส่งกันเข้ามานะครับของรางวัลจากไฮเตอร์รออยู่ครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปประเดิมกับภาพความประทับใจของตัวอย่างวันนี้กันก่อนค่ะ
เชิญครับ
แฟนซีแฟนคลับวันนี้พบตุ้ยต้าบอยจาก Academy Fantasia สาม กับแฟนคลับสุดพิเศษ เอชุติมานายนา ที่จะมาให้ตุ้ยสอนลีลาการเต้นมันๆแบบนี้
เยี่ยมไปแล้ว
อะไรเล่า
ก็ภาวนาให้เขาดีๆตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ
และอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นพร้อมความประทับใจจากคุณพ่อและตุ้ยห้ามพลาด
ไม่
นอกจาก
ลูกนะ
บอยแล้วครับ มีเรื่องบอยบ้างไหมฮะ
ก็
พี่บอยพี่บอยมีครับ
เรื่องบอยไม่น่าจะมีไม่มี
บอยเป็นคนที่ขยันมากครับ
ขยันไหมครับ
จะมีอยู่ week หนึ่งที่เขาจะต้องใช้ขาไม้ฮะบอยก็แบบจะหิ้วขาไม้แม้กระทั่งไปเข้าห้องน้ำบอยก็จะเอาขาไม้ไปตั้งไว้ห้องน้ำด้วยไม่รู้แปรงฟันเลยก็
ใช่ใช่ขาไม้
วันนี้แฟนซีแฟนคลับนะครับ มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้นะฮะเราต้องถามความรู้สึกจาก สาม คนไปแล้วคราวนี้มาถามความรู้สึกจากแฟนคลับกันบ้างดีกว่านะครับผมอ้าวใครอยากจะถามอะไรครับ เตรียมไว้เลย เชิญครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ ชอบทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าพิเศษนิดนึงเป็นแฟนคลับน้องต้า
ครับ
น้องหลานชายหน้าเหมือน
อ๋อ
หล่อเหมือนกันเลย เคยทราบมาว่าน้องต้าเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมคะ ขอนิดได้ไหมคะ อยากเห็นภาพเชียร์ลีดเดอร์น้องต้าหน่อย
จะดีเหรอ
ขอบคุณค่ะ
คือเราต้องบอกก่อนคือเป็นตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วมันก็นานมากๆแล้วนะครับ
ผม
ก็
มหาวิทยาลัยอะไรเอ่ย
มเชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่
เท่าที่จำได้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอให้ช่วยตบมือด้วยได้ไหมนี่เอาอย่างนี้นะ
หนึ่งสองหนึ่งสามใช่ไหม
อ่าพร้อม นี่
แม่นแม่น
ระวัง
โอเคครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม มีแถมให้เขาหน่อยนึง
แปะหนึ่ง
น่ารักดีนะครับผมมีความสามารถนะฮะ
อ่าคนแรกคนที่สองค่ะอยากถามใครเอ่ยเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูน้องเขาเขิน
ครับผม
ดูน้องเขาเขิน
บอย
พี่บอยพี่บอย
ก็จากที่ติดตามผลงานบอยมาแล้วก็เชียร์บอยมานะคะ จะเห็นว่าบอยมีความสามารถที่หลากหลาย แต่ยังพอทราบมาอีกหนึ่งอย่างว่าบอยสามารถเลียนเสียงนักร้องคนหนึ่งได้ค่ะ
ใครครับใครครับ
เสียงใครคะ
คนนั้นก็คือพี่ติ๊กชิโร่ค่ะ ก็เลย ก็เลยอยากจะให้บอยร้องให้ทุกคนฟังนิดนึงค่ะ
อ่าใครอยากฟังปรบมือดังๆครับ ไปตรงกลางเลยดีกว่าเสียงเรียกร้องขนาดนี้นะครับ
วันใจช้ำรู้นะเหมือนมุดค้างข่าววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปียกห่วงเธอเป็นชู้นะเหมือนมุดค้างข่าววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป
หางเสียงเนี่ยโอ้โหนะฮะให้เลยนะ
เรื่องโดด
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เหมือนเหมือนเหมือนขอบคุณมากครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่รู้นะ นะครับ
ดีนะ
นะอ้าวมีใครจะถามอีกไหมครับของตุ้ยมีไหมฮะ ครับ
ค่ะก็ติดตามทุกคนเหมือนกันแต่ว่ารักตุ้ยที่สุดค่ะ ก็ ได้ทราบมาว่าตุ้ยเนี่ยสามารถทำหน้าเหมือนสัตว์สองชนิดค่ะ
อย่าเน้น
เลียนเสียงสัตว์
พูดสัตว์เบาๆครับทำหน้า
เลียนเลียนแบบใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เลียนแบบเลียนแบบ รู้สึกจะเป็นสุนัขกับกระต่าย
กระต่ายครับครับใช่ครับ ครับกระต่ายครับ
กระต่าย
รู้สึกสุนัขผมทำไม่ได้ครับสุนัขสุนัขได้แต่เสียงครับ แต่ถ้ากระต่ายได้ครับกระต่าย
กระต่ายนะฮะขอดูกระต่าย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ กระต่ายพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครบอกว่าผมทำได้
มันเหมือนมันเหมือนกระต่ายเมาป่ะคะ กระต่ายยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ย
เลยไม่เลิกทำเลยทีเดียว ครับพี่กันสัมภาษณ์ต่อเลยครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะประมาณนี้นะฮะ
สุนัขอะครับ ทำยังไงอะสุนัข
เฉย
นี่
อยู่อยู่เฉยๆก็น่าเหมือนแล้วมั้ง
จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาทำหน้ากระต่ายได้ แต่นอกจากทำหน้าเรียนเรียนเรียนแบบหน้าของกระต่ายแล้วเนี่ยยังสามารถเต้นเลียนแบบท่าของตลกได้ด้วย
แต่อย่ารอใช้ครับ music
มีมีท่าปากครับท่าปากของน้องซาร่า
ยังไงนะ คือท่าแรกเนี่ยรู้จักเป็นท่าคุณชูศรีเชิญยิ้มนะครับ
ใช่ครับ
ท่านี้ท่าอะไรนะฮะ
ของน้องซาร่าครับเขาฝากให้มาเต้นในรายการ
ฝากมา
ซาร่าเขาชอบเต้นไทย
ใช่ครับแน่นอนครับเขาขึ้นไปเต้นบนเวทีทุกวีคครับ
อ๋อ
วีคไหนที่มีเพลงเขาเร็วครับ
ให้ลองเต้นพร้อมกัน
อ้าว
อ้าวสามคนเลย
ครับมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ้ยต้องสอนก่อนเลย
ต้องสอนเลยพี่
ผมว่าพิธีกรด้วยดีกว่าครับ
ไม่ไม่
ครับ
จะยังไงยังไงอยู่ครับ มันจะดีเหรอ
Music
ท่าซาร่าบัญญัติขึ้นมาเองเลยเหรอคะ
อย่างนี้เลยครับ
มันคือท่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้น้องเขาครับ
ท่าน่ารักเหมือนกันเนาะ
โอ้โห ขอบคุณนะครับแฟนคลับของทั้งสามท่านเลยนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับขอบคุณครับ นี่ถ้าเกิดไม่มีแฟนคลับ มีคำถามน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยเราก็คงไม่เห็นอีกมุมหนึ่งของทั้งสามท่านแน่นอน
จริงๆอยากจะบอกว่าน้องๆทั้งสามคนเนี่ยนะคะ มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เนี่ยยังไม่พอนะ มีคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแฟนคลับพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาติดตามตั้งแต่เกาะอยู่หน้าจอทีวี จนไปเกาะอยู่ข้างเวทีที่น้องประกวดทุกวีคเลยนะคะเชียร์สุดตัว
วันเสาร์เนี่ยทุกๆวันเสาร์นะครับ เวลามีคอนเสิร์ตตอนแข่งขันกันเนี่ยนะฮะเขาถึงขนาดไม่รับงานด้วยนะ
เป็นไงล่ะคุณ
ไปเชียร์นี่ขอโทษนะเขาเชียร์สุดตัวไม่ดูสังขารตัวเองเลยนะ สุดตัวเลยคนนึกว่าตัวเองอายุสิบห้าอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วปาไปเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวถามเอาเองแล้วกันนะคะขอต้อนรับคุณเอชุติมานายนาค่ะ
เชิญครับ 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 ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ คุณเอชุติมานายนาครับ ต้องถามเหตุผลก่อน เริ่มต้นยังไงครับถึงมาชื่นชอบเอ
ที่ชอบเนี่ยไม่ใช่ว่ามาปลื้มเพราะว่าเป็นน้องวัยรุ่นเลยไม่ใช่นะเพราะในวงการก็หลายคนก็แบบว่าก็คือวัยรุ่นทั้งนั้นใช่ไม่ใช่ว่ามาปลื้มว่าอุ้ยพี่อยากเป็นกิ๊กเด็กไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ไม่เป็นคนตรงเป็นคนตรงมากพี่ไม่ได้คิดว่าแบบอุ้ยน้องน่ารักจะต้องมาเป็นแฟนคลับว่าน้องได้ที่หนึ่งต้องมากรี๊ดกราร์ดไม่ใช่ค่ะเพราะในวงการก็หน้าตาดีทุกคนไม่จำเป็นจะต้องกรี๊ดแค่แค่นี้จริงไหมคะเพราะอยู่มายี่สิบสามปีเห็นจนชินแล้วที่ชอบเนี่ยที่ชอบเพราะว่าพ่อแม่เขา
แม่จะขึ้นมาหาคุณ